แล้วก็ต่อเนื่องไปเมื่อวานร้อนแรงจริงๆจริงๆทีมงานเอาเข้ามาตั้งแต่ช่วงกรรมกรข่าวแล้ว
เนี่ยเรื่องเล่าเช้านี้
ผมก็คิดว่าอ่าช่วงกรรมกรข่าวท้ายเรื่องเล่าเช้านี้ไง
ค่ะ อ๋อค่ะ
อ่าเรื่องนี้
เรื่องนี้เรื่องน้องลำไยค่ะ
พี่จะน้องจะพูดไหม
ให้คุณใบก็ไม่ทราบเยอะค่ะ
ฮะได้ข่าวว่าร้อนแรงเหลือเกินเมื่อวานนี้ในโซเชียล
อืม
พี่เป็นคนที่มักจะต้องพยายามจะตามโซเชียลไง อ่าบังเอิญมันมีข่าวมากมายในประเทศนี้เนี่ย อ่ากระเด็นเรื่องเกี่ยวกับน้ำเงินแดง ส้มเอ่ยอะไรเอ่ยใช่ไหม ไหนจะมีเรื่องประกันสังคม อาจจะไม่ได้ติดตามสักเท่าไหร่ต้องอาศัยน้องแล้วล่ะ
ค่ะ ก็คือเป็นประเด็นเรื่องของคุณลำไยไว้ว่าคุณผู้ชมก็น่าจะพอทราบอยู่นะคะเธอออกมาประกาศถึงสถานะ
อืม อืม
ว่าตอนนี้ตัวเองอะโสดหลังจากที่เลิกรากับคุณปุ้ยL.กฮ.ซึ่งทุกคนก็จะเห็นสองท่านเนี่ยอยู่ด้วยกันคบกันมานานกว่า
อืม
เก้า ปีค่ะโดยคุณลำไยเนี่ยโพสต์ใน
อืม
Facebook ส่วนตัวนะคะบอกขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาตลอดตอนนี้สถานะพี่ปุ้ยลำไยคือโสดนะคะไม่มีปัญหาเรื่องมือที่สามแต่คุยกันแล้วว่าขอจบกันด้วยดีขอบคุณทุกกำลังใจค่ะวงเล็บไม่ขอตอบคำถามใดๆนะคะ
ตอนนี้ ท่านผู้ชมแล้วยังไงต่อ
ทีนี้ในเวลาต่อมาคุณปุ้ยL.กฮ.ฝ่ายชายอะค่ะก็โพสต์ภาพและข้อความนะคะถึงประเด็นนี้เหมือนกันบอกขออนุญาตเอารูปสิบปีที่แล้วมาลงนะครับ
น้องจะเอาหมดเลยเหรอ เอาละเอียดขนาดนั้นประมวลไหม
เออมันยาวมากเลยเนาะ
ฮะท่านผู้ชมช่วยผมจัดกับน้องไบร์ทดีกว่าช่วยประมวลหน่อย
ค่ะ เออคุณผู้ชม
หอนกันทั้งประเทศคืออะไร
ก็คือกลายเป็นหมา
เรื่องอะไร
เพราะว่าล่าสุดอ่ะคุณลำไยกับคุณปุ้ยบอกขอลองปรับตัวเข้าหากันอีกรอบนึง
ชบา อย่างนั้นเหรอ ฮะ
อืม
ชบานึกถึงเลยไหมอ่ะ น้อง
เสียงหอนของชบา
ถ้าไม่มาเดี๋ยวหอนเองนะให้ อ่า อ่าน้องไบร์ทไล่สรุปไปสักหน่อยสิมันยังไงคือฝั่งผู้ชายคุณปุ้ยก็มาไล่เรียงรายละเอียดใช่ไหม
ค่ะ
ลักษณะก็คือได้คบหากันมายังไง แล้วในช่วงหลังเนี่ยตัดสินใจ ลำไยเนี่ยทำงานหนักจริงๆนะ ทำงานหนักมากๆแล้วของคุณปุ้ยก็เป็นฝั่งสนับสนุนแต่วันหนึ่งมันก็เกิดประเด็นว่าคุณปุ้ย ลองแยกกันเหมือนกับไปใช้ชีวิตในภาคใต้ และต่อมาก็กลับมามีความรู้สึกว่าโอ๊ยเราแยกกันไม่ได้หรอกก็ต้องอยู่ในบ้าน แล้วก็ปรากฏว่ามันเกิดเรื่องซึ่งคุณปุ้ยบอกมองว่า เออบางทีเราก็ทำเพื่อความสะใจเป็นจนเกินไปเป็นต้นว่าแหวนอยู่ไหน แหวนที่ลำไยซื้อให้เนี่ย ปุ้ยก็ดันตอบไปว่า ทิ้งไปแล้ว
เอออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันก็จะมีความบอบบางทางจิตใจบางทีก็พูดจาประชดประชันอะไรเงี้ยนะคะ
เออ อืม
ซึ่งคุณปุ้ยช่วงหนึ่งก็มาไลฟ์ด้วยเมื่อวันที่สามมีนาตอนสองทุ่มครึ่งนี่เองค่ะ
อืม
พูดประมาณว่าน้องลำไยอ่ะจริงๆเขาไม่ได้ปิดโอกาสผมนะ
นี่ไงนี่ไง
และเขาก็ไม่ได้คิดจะเลิกด้วย
เป็นผมเอง
ทำเท่ให้น้องลำไยเขาง้อ
นี่
ทำเป็นเท่ให้น้องลำไยเขางอ
ก็ไล่เรียงว่าเวลาลำไยมีกิจกรรมอะไรเนี่ยปีใหม่วันเกิดสังสรรค์กับเพื่อนหรือบริษัท ลำไยจะถามแล้วบอกให้ผมไปด้วยทุกครั้ง เตรียมอาหารที่ชอบให้แต่ ผมเนี่ยปลีกตัวออกมา ไม่ได้อยากจะไปเนี่ยน้องไบรท์
คือถ้าเลี่ยงได้ผมก็มักจะเลี่ยงแล้วน้องลำไยเขาก็ไม่ค่อยมีวันหยุดเขาทำงานหนักอ่ะถึงบ้านตีสี่หกโมงเช้าก็ออกต่อแล้วนานๆเขาถึงจะมีวันหยุด
คือ น้องลำไยเขาก็อึดอัด
ค่ะ
คุยกันมาตลอดเรื่องการใช้ชีวิต ในทำนองว่าทำไมพี่ไม่ลองปรับตัว
แล้วพี่อยากจะให้หนูปรับตรงไหนพี่ก็บอกหนูพี่ลองเข้าสังคมดูไหม
อืม
ไม่จำเป็นต้องเข้าสังคมกับเพื่อนหนูหรือกับหนูก็ได้ให้ไปเข้าสังคมกับเพื่อนๆของพี่ดูก่อน
อืม
ลองดูก่อนก็ได้เราจะได้ใช้ชีวิตกันง่ายขึ้นพี่ลองถามเพื่อนพี่ดีไหมว่าเวลาเพื่อนเขาอยู่กับแฟนเขาอ่ะเขาทำตัวยังไง
อืม
เขามีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสเพื่อพี่จะได้มาปรับใช้กับหนู
อืม
แล้วอยากจะให้หนูปรับตรงไหนเดี๋ยวหนูปรับให้
แต่สุดท้ายมันก็เกิดประเด็นขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ค่ะคือผมก็เหมือนประชดด้วยอะค่ะอะไรทำนองอย่างเงี้ยนะคะ
เออ ขณะที่ฝ้าของลำไยเมื่อวานนี้เป็นอย่างเช้านี้เลยสิ
เช้านี้สี่มีนาคมค่ะคุณลำไยออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ชี้แจงผ่าน
เช้านี้เลยเหรอ จริงเหรอ
Facebook ก็ยาวเลยอะค่ะ
นี่ไง
คือยืนยันว่าไม่ได้มีเรื่องมือที่สาม แล้วก็ยอมรับว่าเคยคุยกับบอสแดนเซอร์ชายจริงๆแต่เรื่องเนี่ย
บอสแดนเซอร์ชายอ๋อมีหน้าเมื่อวานนี้เต็ม feed พี่เลย ที่เป็นลำไยเต้นกับแดนเซอร์ชายคนหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
แม่ขึ้นมาเต็ม feed พี่เลยได้ยังไงนะ
คือเธอก็ยอมรับว่าเธอเคยคุยกับแดนเซอร์ชายคนนี้แต่ว่าเรื่องเนี่ยมันได้จบไปแล้ว
อืม อืม
แล้วก็เล่าเรื่องราวแบบละเอียดยิบอะค่ะให้เข้าใจเลยว่าทำไมในเมื่อบอสเนี่ยที่เป็นแดนเซอร์เนี่ยมีแฟนอยู่แล้วแต่ลำไยถึงไปคุยด้วย
แล้ว
นั่นแหละก็ไล่เลียงเหตุการณ์เนี่ยบอกช่วงที่ลองคุยกับบอสคือก่อนที่จะคุยกับบอสหนูได้ถามย้ำพี่ปุ้ยแล้วว่าตกลงเรายังไงพี่จะกลับมาอยู่บ้านไหมไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนตอบแค่ว่ายังไม่รู้เลย
อืม
ตอนนี้ปุ้ยกำลังทำบ้านอยู่ที่ทางใต้หนูก็เลยบอกเขาไปว่าเอองั้นตอนนี้หนูลองคุยกับคนอื่นนะคะ
อ๋อได้บอกเลย
บอกค่ะพี่ปุ้ยก็เลยบอกถ้าลองคุยแล้วโอเคหรือไม่โอเคก็บอกนะครับตอนนี้
พี่ปุ้ยรับรู้เพียงแต่บอกว่าให้อัปเดตด้วยใช่ไหม
บอกปุ้ยเข้าใจชีวิตวัยรุ่นหลังจากนั้นหนูก็เลยไปคุยกับบอสแต่ก็อัปเดตพี่ปุ้ยอยู่ว่าเป็นยังไงพี่ปุ้ยก็รับรู้
เอายังไงอีก
ทีนี้คำถามที่ว่าบอสมีแฟนอยู่แล้วทำไมถึงไปคุยน้องลำไยก็บอกว่าก็บอสเข้ามาทำงานสักพักแล้วเวลากินข้าวหรือทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในวงด้วยกันเนี่ยเขาก็มักจะทะเลาะกับแฟนทางโทรศัพท์บ่อยๆจนกระทั่งมันมีการถามกันขึ้นในวง
อืม อืม
น้องก็เลยเล่าเรื่องให้ฟังว่าปัญหาที่ทะเลาะกันมันคืออะไร
อืม
แล้วก็มีวันหนึ่งน้องทักมาหาส่วนตัวว่าจะปรึกษาเรื่องการเต้นบนเวที
อืม
ก็มีบางช่วงที่คือเขาทะเลาะกับแฟนเพราะเขาหึงหวง
อืม
การแสดงบนเวทีเนี่ยค่ะแฟนเขาหึงหวง
อืม
เราก็รับฟังแล้วก็ให้คำปรึกษาก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าเราคุยกันทางแชทหลังจากนั้นเวลามีอะไรบอสก็มาปรึกษาเรื่อยๆทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัวแล้วก็จะบ่นตลอดว่าทะเลาะกันกับแฟนชอบโดนแฟนด่าว่าแรงๆไม่โอเคเลยไม่ไหวแล้วประมาณนี้ เราก็มีปรึกษาเรื่องความรักของเราไปบ้าง หลังจากนั้นน้องก็มาบอกว่าเลิกกับแฟนแล้วนะ แต่ว่ายังอยู่คอนโดเดียวกัน
น้องอ่านละเอียดมีความสนใจใช่ไหมแล้วไงต่อ อืม
<laughs> หลังจากนั้นเราก็เลยลองคุยกันมากขึ้น
อืม
คือเข้าใจว่าเขาเลิกกันแล้ว แต่จริงๆเขาไม่ได้เลิกกัน แล้วหลังจากนั้นแฟนบอสก็มาเห็นแชทที่คุยกับเรามันก็เลยเป็นปัญหา
แล้ว อืม
แล้ววันนั้นต้องเรียกคนมาเต้นแทนกระทันหัน เราก็งงๆว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วบอสก็มาบอกความจริง ก็เลยไปปรึกษาพี่ปุ้ยกับทางค่าย ว่าเรื่องมันเกิดแบบนี้นะ ทำยังไงดี
และแฟนของบอสติดต่อมาที่ค่ายคุยตรงกลางเอายังไงหากันตรงกลาง จะให้บอสแดนเซอร์ชายออกจากวงให้อภัยกันแล้วคบกันต่อหรือจะเลิกกันให้ทางเราทำยังไงได้บ้างเพื่อ soft ความรู้สึกของทุกฝ่ายสรุปว่าแฟนของบอส
เรียกเงินสิบล้านบาท
ค่ายคิดว่าเยอะเกินไปเลยเสนอใหม่ว่าจะจ่ายได้สองล้าน
น้องผู้หญิงคนนั้นโอเคไหม
น้องก็ตกลง
ว่ารับเงินสองล้านแล้วต่างคนต่างอยู่น้องก็จะไปเรียนต่างประเทศ
ไม่ติดอะไรแยกย้ายกันไปส่วนบอสที่ต้องทำงานต่อ
เพราะบอสต้องทำงานใช้หนี้ทางค่าย
หลังจากนั้น
หนูพี่ปุ้ยและบอสก็มาคุยกันพี่ปุ้ยก็คุยกับบอสว่าให้ทำงานใช้หนี้ต่อได้ก็เป็นอันว่าจบปัญหาตรงนี้ไป
อ้าวท่านผู้ชมนี่คือการโหมโรงเดี๋ยวเข้าเรื่องสำคัญใจเย็นๆอดใจรอสักนิดหนึ่งประกันสังคมต่อเร็ว
อ่ะหลังจากเรื่องจบเรื่องบอสจบหนูกับพี่ปุ้ยก็เลยมาเปิดใจคุยกันอีกครั้งสรุปได้ว่าตอนอยู่ด้วยกันน่าจะโอเคกว่า
เออ อืม
ก็เลยลองมาปรับกันอีกทีเพราะว่าเราก็เดินด้วยกันมาไกลแล้ว
อืม
แล้วก็ยังผูกพันห่วงใยกันอยู่
และหลังจากนั้น
พี่ปุ้ยก็กลับมาอยู่ที่บ้าน
ปรับกันมากขึ้นแต่ยังมีบางเรื่องทำให้น้อยใจแต่ก็เลือกที่จะปล่อยผ่านไปใช่ไหม
ค่ะ เรื่องดีๆเราก็มีร่วมกันมาตั้งเยอะ
วันเกิดที่ผ่านมา
พี่ปุ้ยรับปากว่าจะมางานเตรียมชุดเตรียมของเรียบร้อย
พี่ปุ้ยเขาปรับตัวแล้วยอมมางานแล้วไง
แต่ช่วงเป่าเค้กหนูก็ยังไม่เห็นคนที่บ้านมาถึงงานเลยทั้งแม่พี่ปุ้ยหนูก็เลยโทรไปถามว่าสรุปพี่ปุ้ยบอกพี่ปุ้ยไม่ไปแล้ว
อ้าว
แล้วก็บอกว่าจะให้คนมาส่งแม่ซึ่งถึงเวลาเป่าเค้กแล้วก็เลยโกรธมากแขกมาเยอะก็อ่ะปล่อยผ่านไปก่อน
หลังจากนั้น
ตึงๆกันคุย
คุยกันน้อยลง
ทำอะไรนิดหน่อยก็ทะเลาะกันบ่อยครึ่งบ่อยบ่อยขึ้นจนกระทั่งโพสต์ถามกันอีกรอบว่าจะเอายังไงสรุปปรับกันไม่ได้แล้วใช่ไหมต่างคนต่างก็ไม่ยอมกันน่าจะอารมณ์บวกประชดประชันด้วย
จนกระทั่ง
แต่หลังจากโพสต์ไม่นานพี่ปุ้ยโทรมาขอปรับความเข้าใจอีกครั้งซึ่งเราทั้งคู่อารมณ์เย็นลงแล้ว
สรุปว่า
สรุปว่าเราจะขอลองปรับตัวเข้าหากันอีกรอบค่ะ
ประเด็นที่ผู้คนที่มักจะสนใจเรื่องอย่างนี้ มันต้องยอมรับในสังคมเนี่ยมีทำไมต้องจ่ายสองล้าน มันมีอะไรเหรอ เรียกสิบล้าน กับแดนเซอร์ผู้ชายเนี่ย เรียกสิบล้านแล้วต่อรองเหลือสองล้านทำไมถึงจ่ายนี่ไงผู้คนมักจะมีความสนใจใคร่รู้เขาเรียกว่าผู้คนที่มีความสนใจ อดรนทนไม่ไหวทำไมต้องจ่ายสองล้านถามผมใช่ไหม ไม่รู้ ได้แต่บอกว่า อ่ะเดี๋ยว อ่ะ อ่ะท่านผู้ชมเขียนเข้ามาไง ว่าอาหารหมาต้องเข้า ผมก็นึกอะไรไม่ออกนอกจากน้องชบาของพี่ นี่ไง อ้าว อ่าไม่ได้ว่าทั้งคู่นะพี่ปุ้ยกับน้องลำไย พี่ยศไม่กล้าว่าน้องเป็นอันขาด นี่คือเสียงสะท้อนจากผู้คนเมื่อติดตามเรื่องนี้มาหนึ่งวันเศษๆ เกิดปรากฏการณ์อย่างนี้ขึ้นมา ขอบคุณ
ผู้สนับสนุนรายการของเราวันนี้นะคะ
อืม
ขนมปังฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวันค่ะ วันนี้เป็นเค้กโมจิฟาร์มเฮาส์พร้อมทานนะคะ
อืม
เป็นเค้กโมจิสำเร็จรูปพร้อมทานอร่อยมีหลายรสชาติให้เลือกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเค้กโมจิชาเขียวไส้ถั่วแดงสินค้าใหม่เลยอันนี้
อืม อืม
แป้งเค้กโมจิรสชาเขียวเนื้อนุ่มและหนึบ
อ้าว
ได้รสชาติหวานละมุนจากถั่วแดงผสมผสานเข้ากันได้ดีกับแป้งรสชาเขียวอย่างลงตัวค่ะ
อืม
นี่สีเขียวสินค้าใหม่นะคะ
นี่สินค้าใหม่สีเขียวเลย
ใช่ เค้กโมจิรสชาเขียวไส้ถั่วแดง นอกจากนี้ยังมีเค้กโมจิ double chocolate เค้กโมจินมเนยอัลมอนด์ไม่มีไขมันทรานส์นะคะ มีจำหน่ายที่ร้านสะดวกซื้อและซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำหรือสั่งออนไลน์ก็ได้ค่ะ
อืม
ทาง ไลน์ แอด แอท ฟาร์มเฮาส์ไทย
สนับสนุนกรรมกรข่าวคุยนอกจอกรุณาสนับสนุนขนมปังฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน เชิญชวนท่านผู้ชมสนับสนุน เอาน้องไบร์ทไปไหนแล้ว
มาทางนี้แล้วค่ะ
ไปซื้ออาหารเหรอ ฮะ เอออ่ะท่านผู้ชมผมเนี่ยมันจะต้องติดตามทางโซเชียลเนี่ยพยายามจะปฏิดประต่อไม่ทันแล้ว ก็เลยต้องมีเรื่องนี้พอได้ไหม อ่าหลายท่านเห็นเขียนมาเรื่องอาหารหมาต้องเข้าคืออะไร ฮะแล้วข้อสงสัยใช่ไหมทำไมต้องจ่ายสองล้าน ไม่รู้